อืม
มาตามเหยื่อมานะ
มองเขากัดเกือบขึ้นฝั่งคนที่มาตีเมื่อวานอะ ช่างนุ่นช่างนุ่น โอ้แต่ภาพสวยเมื่อกี้กระโดดตูมตูมแล้วกระโดดออกมาต้องปลามันเคี้ยวไง ไม่เคี้ยวไม่โดดกระตาที่
ปลาเปียวแล้ว
โดด โดนอีกแล้ว เอาแล้ววะ
โอ้ยนี่ใหญ่เว้ย
เอาแล้ววะมุดแล้วด้วย ออกแล้วโอ้ย โอ้ยยังอยู่ตกใจ
นี่เอาให้ดีเลย ตัวใหญ่เว้ย
ใหญ่ไหม
น่าจะใหญ่ มาอ้าปากเสร็จกูเดี๋ยวโดนเอาไว้ก่อน เออไม่เท่าไหร่
gripper gripper เดี๋ยวไม่เป็นไรใจเย็น อืม
ตัวใหญ่ใหญ่
อ๋อเต็มปากไม่เป็นไร gripper อย่างเดียวไม่ต้องจับเชือกไม่ต้องจับอะไรเลยนะ gripper คีบปากล่างอย่างเดียว เสียบเข้าไปโอเค มา
เอาซะเยอะเอาซะเยอะ
เอาเยอะเอาบุหรี่ออกเดี๋ยวเด็กดู ชูมาข้างหน้า โหเต็มมิด